ค่ะ ตำมะละกอยั่วๆ นะคะ ตำมะละกอแซ่บๆ ค่ะ แซ่บเลยพี่น้อง ขาดปลาร้าจักหน่อย ฮะ ขาดปลาร้าจักหน่อย โอ้ย ลืมเฮ็ดมะกอก โอ้ย ดีนะมันบ่ทันได้ส้มแฮง <laughs> ใส่มะนาว ใส่มะกอกจักลูกนะ ส้มใจลอยเนี่ยบาด จักว่ามีมะกอก ทีแรกใส่มะกอกแล้ว ให้มันส้มไปรวยเนาะบาด ส้มไปรวยถูกใจแม่หล่อนนะบาด จ้ะพี่น้อง หอมเลยบาด กวดครก กวดครก กวดครกจ้า กวดครกใส่เลย นัวแซ่บๆ ค่ะ นัวๆ แซ่บๆ <laughs> ส้มตำนัวๆ มาชิมดิ อร่อยปะ